หายแล้ว
นี่อะไร อ้าว เฮ้ย
เปลี่ยนกูเห็น
มองนี่ดิ
เฮ้ยมึงพี่ไบร์ทชนแล้วอ่ะ
พี่แนนไม่เหมาแม่งโคตรดีเลยเมาหมดสภาพพี่ว่ะ
แดนมึงเมาอ่ะ
ไม่เมานะเว้ยก็จำได้อยู่
ก็รู้แล้วว่า
เฮ้ยวันนี้เราไปไหนกันมามั่ง
เยอะแยะ
อ่ะวันนี้เรียนอะไรมั่งวันนี้เรียนอะไรมั่งวันนี้ดูอาจารย์โอดาบาวฮะ
ไม่รู้อ่ะแต่กูไม่โดน
เอาฮีโร่วันนี้มึงสอบอาจารย์โอดาอะไร
ไม่รู้
แหมบายอ่ะหมดแก้วเลยเนี่ย
หมดแก้วหมดแก้วน้องแนนชนชนกูชนนานๆกูลงมาที
เอามาหมดแก้วเร็ว
น้องแนนหมดแก้วไปแล้วกู
เนี่ยอ่ะกูเติมโซดาแล้ว
นิสัยไม่ดีที่มึงเคยคุย
เออใช่
หมดแก้วเลยเนี่ย
ฮีโร่ได้
เดี๋ยวพอหายเมาก็ก็ไม่ลืมจำได้อีก
พี่ให้
น้องแนนเอาดิพี่ป๊อนเหรออ่ะมึงกูให้มึงแก้วยาวกูหมดแก้วเฮ้ยน้ำ
เลยแล้วหมด
หมดเลย
หมดแล้วกลับ
หมดแล้วกลับจริง
หมดร้านแล้วกลับนะ
เฮียเดี๋ยวมันก็ล้มหรอก
นี่นี่ดู
กลัวว่ะ
ๆเออ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเยอะว่ะ
ช่วยกินหน่อย
เออผมกินให้มาพี่นะ
อ่าดีมากกินให้น้องแนนหน่อย
มึงเมาปะเนี่ยแนน
บอกว่าไม่เมา
แนนมีคนเป็นห่วงมึงนะเว้ย
เอาไปขายเหมาแล้วเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยมันไม่ได้เมา
จริงๆยังไม่เมาตอนนี้มองไม่เห็นหน้าอีนะ
ไม่โกรธแล้วนะเฮ้ยแล้วมันมึงเมา
มึงมึงมึงเมาอะ
มึงพูดดีๆดิมึงพูด
อ่ะมึงถามมากูตอบได้
อ่ะทำไมมึง
ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็เรียกอยู่
มึงชื่อเหี้ยอะไร
อะไรล่ะ
ชื่อแนนนะ
เออพวกกูเรียกมึงว่าอะไร
อะไรกูถามกูถามอะไรมึง
มึงถามว่ากูชื่ออะไร
กูถามว่าแฟนมึงชื่ออะไรกูจะมาถามทำไมมึงชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะกูได้ยินว่าถามว่ากูชื่ออะไร
ไฟสูงไปเลย
ยังยังไม่เมา
มึงเมาแล้วเถอะแนนเมามึงก็เมา เมาปะเนี่ยถ้าไม่เมาหมดแก้ว
ยัง
ถ้าไปกินที่อื่นไม่ได้เลย
กลัววะกลัวแม่งนั่งรถแล้วตกรถอะ
กลับได้เอาจริงๆกลับได้จริงๆอ่ะ
เฮ้ยมึงหาอะไรอ่ะ
เออแล้ว
เฮ้ย
ไม่เป็น
กูว่ามึงกลับไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้เลย
ไม่ได้กูว่ามึงกลับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ประมาณสามทุ่มมึงขายของเสร็จนะเดี๋ยวมึงมาที่ลำวงนะเดี๋ยวกูมอมมึงสักหน่อยหนึ่งนะมึงก็ไปเต้นลำวงนะ
ว่าใครไปเต้น
เดี๋ยวให้นะไปขายเดี๋ยวกูไปขายเดี๋ยวกูไปขายเบียร์
ก็เคย
กับพ่อ
เข้าไปใช่ไหม อ่า
มึงกล้าขายด้วยเหรอ
เฮ้ยจะไปเต้นรำวงพรุ่งนี้กันโอเคป่ะน้องแนน
ตอนแรกก็คิดนะว่ามันบาปไหมอ่ะ
เดี๋ยว
แต่ว่ามัน
อยู่ด้วยนะอาย
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร
อายเลยมึง
ไอของเรา
อายเต้นละมงอะกูอาย
ขายเบียร์ลำวงบาปไหม แต่ว่ามันเป็นงานกฐินไง
แล้วมึงเมาที่มึงไม่ไม่อายนะ
เตอแดงหมดแล้วอะ
กูยังไม่เมา กระถินอะไรเล่าเบียร์เพียบ
แดง
เป็นไรจะมึง
ดูดิพี่โมก็ตาแดงแล้วอะ
ไหนมองกล้องเลยดิ
ว่ามันแดงมันเป็นงี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าผมไปส่งพวกพี่ดีกว่าว่ะผมว่าแม่งน่ากลัวว่ะ
อุ้ยอย่าเลย
น้องแนนน้ำดูถูกมึงอะ
ได้ไปส่งน้องแนนกลับได้เว้ย
น้องแนนคนเดียวแหละ ส่งน้องแนนอะ
อืม
จริง
แม่งน่ากลัวว่ะดูดิดูดิ
เนี่ยกูแสบตา เฮ้ยไปส่งอีเมย์ด้วยนะ
มึงเหมือนเหมือนเหมือนผีผีพึ่ง
ใครก็ได้ไปส่งไอเมย์ด้วย
อะไร
ก็หมดแล้วมา
พึ่งเมาอ่ะ
ป๊อปไปส่งไอเมย์ด้วยนะ
พี่แรงไม่ได้แล้วกูอะเอารถแม่มา
พี่เมย์ไหน อ๋อ
ถ้ามึงคนเมาเลยอะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
เออเฮ้ย
ใช่อะ
ไอ้จริง
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มึงคุยอยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพูดมาเลย
เออแล้วมึงสนใจใครมั้งวะ
ไอ้เฟซอะเฟซที่ว่ามึงคุยอยู่อะมึงที่ว่ามึงไปเที่ยวด้วยกันนะ อ่า
ไปเที่ยวด้วยกันด้วยเหรอ
กูว่าเมาไว้สภาพเนี้ย
กูพูดไปงั้นแหละ
ไม่เมา
น้องแนนนะไม่เคยซบกูอะ กูว่ากลับบ้านไม่ได้อะ
เอ้ย ขับได้
อ๋อป้ามันคิดว่าหมอนไงนุ่มเหมือนกันดูดินูนเลย
แต่กูทรงหัว
กูล้อเล่น
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
กลับได้เว้ย
ขอนอนหน่อยสิ
พอแล้วนะ
โอ้ยเมาไม่อยาก